ต้มไก่ก็เห็นแตะพักทุกคนเลยไก่สามสี่ตอนนี่ปากเด้อ ใส่เขาก่อน เอาติบข้าวมาว่าติบข้าวไปติบข้าวมาใส่ จะน้อยแม่สิอุ่นของกินนี่นะต้มไก่นี่ ข้าวสุกแล้วทุกคนเอ้ย ข้าวกับข้าวขาวนะ มาข้าวเดียวนั่งข้าวนะทุกคน มาข้าวเดียวกับไหนแล้วข้าวอ่อนนะทุกคน เอาติบข้าวมาว่าติบข้าวไปติบข้าวมาใส่ แล้วทุกคนเอ้ย ข้าวกับข้าวขาวนะ มาข้าวเดียวนั่งข้าวนะทุกคน เอาทุกคนเลยบรรยากาศหนาวหนาวอะทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อทุกคนเด้อบรรยากาศยามเช้าทุกคนเลยก่อนสิไปให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศก็ ขอบบุญขอบคุณนะทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวเพัดสะดีนะตอนนี้สาวเพัดสะดีก็ยังอยู่บ้านตะโละอยู่คือเก่าทุกคนเด้อเมืองเซปูนแขวงสะหวันนะเขต ทุกคนเบิ่งแน่ หนาวหนาวมื้อนี้ฮะ หนาวอีหลีร้อนสำหรับค่อยก็ยังใส่เสื้อแขนยาวตั้งแต่สาวๆเลยทุกคนเลยเพราะว่าตื่นมาเมื่อเช้านี่โคตรแต่หนาวเลยโดนนี้ ไข่ใกล้จะสุกแล้ว นั่นก็เลาะเบิ่งสวนค่อยทุกคนสวนน้อยเด้อสวนโคน้อยเด้ มักโถอีหยังเด้กำลังงามทุกคนเด้อเด้ วันนี้ค่อยสิได้หดน้ำมันก่อนเด้อทุกคนเด้อ หดน้ำสวนผักก่อนสวนโคน้อยก่อนนะ เปิดน้ำเข้ามาแล้วนะทุกคนเด้อหลังจากนั้นเราก็สิได้ซีดเอาน้ำอะ เด้ อันนี้เบมักเล่นทุกคนเลย เบมักขือ ผักบงเด้อหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ มักเพชรเมื่อวานนี้ค่อยหักกระบงเมื่อวานบ่ได้ตายเด้อเพราะว่าอากาศมันเย็นแห้ง อย่างนี้ได้หนาวว่ะ บรรยากาศอยู่ทางพุ้นเด้อทุกคนเป็นน่าเด้อสิ หนาวคือเดียวบ่ ทางพี่นะป้าโคตรเลยทุกคนนะ สาวมากก็เย็นแท้เย็นว่า แต่พระเจ้าคุณดับหน้าแซงเสร็จ ผักโบกตอนนี้ อ้าเขาแห้งลงตั้งแต่เช้าลงน้ำทุกคนลกกาเบิ่งนะพุ่น เจ้าลงลกกาดำหน้าแต่สาวๆพุ่นเนาะ อืม หากตอนนี้ก็ได้เจ็ดโมงป่ายแล้วทุกคนนะ เจ้าเนาะ ลงดำหน้าแต่สาวๆพุ่นนะ อืม อัน เห็นนั้นดำยักแล้วแล้วได้ทุกคนนะเนี่ย ยังประมาณสี่หาย ยังสี่หายทุกคนนะแล้วก็กลางหน้าค่ะเจ้า อยู่บ้านเจียงตูบทุกคนนะ หรือว่าบ้านตะโลกอันละจุดชุมเจียงตูบ โคตรเลยบรรยากาศหนาวแท้หนาววะทุกคนเอ้ย หนาวแบบนี้เนี่ย เป็นนะเด้อทุกทั้งบ้านทั้งซองหนาวคือเดียวบ่ เข้ามาว่าติบเข้าไปติบเข้ามาใส่ จะน้อยแม่สิอุ่นของกินนี่นะต้มไก่นี่
ต้มไก่ค่ะ
ข้าวเด้อ มาข้าวเดียวนึ่งข้าวนะทุกคน มาข้าวเดียวกับไหนแล้วข้าวอ่อนนะคะ ตักใส่ติ๊บแล้วแล้วทุกคน อ๋อเฮ็ดกินต่อวัน ไก่ก่อนทุกคนเอ้ยเบิ่งเนาะ ต้มไก่ ใส่มะกอกเด้อ เคยจะสุกละจะน้อยกิน ต้มไก่ก็เห็นแตะพักทุกคนเอ้ยไก่สามสี่ตอนนี่ อุ่นมันซื่อๆดอกนะ เพราะว่าต้มสุกแล้วแต่เมื่อวาน หมดขั้นตอนตักใส่ถ้วยทุกคนนะ กินสองแม่ลูกกับดาวประสุกเพิ่น ตอนนี้กับเพิ่นกำลังหายแม่อยู่ แม่ก็ไม่ได้หายเพิ่นดอก อืมทุกคนเอ้ย จังซี่แหละของกินแม่ลูก แกงไก่ ต้มไก่ละ กับลูกชายลอยเร็วกันแม่อยู่ ส่วนกินข้าวก็บอกกินนะ แม่ก็เลยกินข้าวคนเดียว กินข้าวแล้วก็ไปเข้าโรงเรียน ข้าวมันอ่อนพอทุกคน อืมผักกาด มาแล้วมาได้กินข้าว
บัว
มาเยอะบ่ ฮะ มาเยอะบ่กินข้าว
อืม
เอาไว้ผักนะ โอ้ยเฮ็ดในนั้นนะมันเทมันแตกแล้วนะ
อืม
จะเฮ็ดในนั้นเบิ่งนู้นมันเทกระจายกระจายอ่ะ ตอนนี้มันถ้วยมันตัวแห้ง นึ่งมัน ต้มไก่ แจ่ว หลายอันด้วย
เราก็ถึงที่
หืม
น้องตัวนี้ตัวนี้ก็
กินข้าวกันเด้อมันกินวิตามินนะเด้อ
กิน
เอากินบ้าง
หัว
อืม เอากันเยอะวะ
อืม แกงที่ผมเมียก็
บ้าไปยี่แกง
แกง
ข้าวเขามันไปเลยนะ
นี่นี่เวนสิ
อ่ะแห้งแล้ว
อืม
เอาขึ้นไว้แม่ปึ้มมา
บัว นี่ที่สี
นี่เพื่อนไปไหน
โอ้นี่ดีแล้ว อืม อืม
เมื่อวานได้กินข้าวแล้วไปโรงเรียนนะ
บัวร้านหวยเมีย
บอกไปว่า
อืม อืม
มันก็ อากาศหลายอยู่เลยทุกคนนะเป็นดงยาง อากาศสะอาดมาให้ ตอนแรกสิเฮ็ดซุปผักทุกคน อืม เนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ในนั่งเย็นๆทุกคนนะ มันมันหนาวแห้งนะ พวกน้ำมันนี่ยังกล้ามมาเลย หนาวแห้งวันนี้ ทุกคนได้กินข้าวกันอิ่มแล้วขอบคุณขอบคุณนะทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ แม่เดมอนและแม่ดาวสุกเด้อทุกคนเด้อ สาวผู้ไทย อาจจะพร คำสุดท้าย
อันนี้ก็คือ